สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ สอนโดยคุณครูวัชรินภรณ์ หงษ์สิบแปด หรือครูเจี๊ยบนะคะ ไปเรียนกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ หน่วยที่สิบสามปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง ข้างขึ้นข้างแรม สุริยุปราคา จันทรุปราคานั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย อ่าเรามาดูเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงคืออะไรคะ อ่าน้ำขึ้นน้ำลงก็คือการเพิ่มและการลดระดับของน้ำบนพื้นผิวโลกนะคะ เกิดจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์นะคะ และแรงเหวี่ยงที่เกิดจากการหมุนของโลกนั่นเองนะคะ อ่าเราเรียนเรามาดูนะคะ ขณะเดียวกันนั้น อ่าน้ำที่ผิวโลกด้านที่อยู่ตรงข้ามกับ อ่าจะเพิ่มปริมาณขึ้นด้วยเพื่อรักษาความสมดุลในการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ในขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก แรงดึงดูดของดวงจันทร์ก็จะดูดน้ำบนพื้นผิวโลกให้มารวมกัน ด้านที่หันเข้า หาหาดวงจันทร์จะเป็นช่วงน้ำขึ้นนะคะ ส่วนอีกสองด้านที่เหลือจะ ถูกดูดออกไปทำให้ด้านนั้นมีระดับน้ำลดลงนะคะ เรียกว่าน้ำลงนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตนะ นักเรียนดูภาพนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ อ่าต่อไปนักเรียนมาดู ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น หรือหนึ่งวันจะเกิดอะไร นะคะ ก็จะเกิด วันและเวลาที่แตกต่างกัน น้ำขึ้นสองครั้ง น้ำลงสองครั้งนะคะ ต่อไป มาดูเรื่องต่อไปข้างขึ้นข้างแรมอ่าคืออะไรก็คือการมองเห็นดวงจันทร์ในเดือนหนึ่งมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปทุกคืน คือบางคืนเห็นเต็มดวง บางคืนเห็นเสี้ยวเล็ก บางคืนเห็นเสี้ยวโต บางคืนมองไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้คือข้างขึ้นข้างแรม นะคะ เนื่องจากดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกหนึ่งรอบในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันนั่นเอง ทำให้แสงจากดวงจันทร์สะท้อนมายังโลกมีความแตกต่างกันนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ เห็นไหม ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า อ่า เรียกว่าอะไร เริ่มจากมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยจนเห็นดวงจันทร์เต็มดวงเรียกว่าช่วงเวลาข้างขึ้นนะคะเริ่มมองเห็นจากดวงจันทร์เต็มดวงจนมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยเรียกว่าข้างแรมนะคะนักเรียนสังเกตดูนะอันนี้คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะข้างขึ้นข้างแรมนะคะ อ่าต่อไปมาดูสุริยุปราคา กับจันทรุปราคานะคะ สุริยุปราคาคืออะไรก็คือปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกันนั่นเองนะคะโดยดวงจันทร์อยู่ตรงกลางนะคะทำให้ดวงจันทร์บดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกนะคะ อ่าต่อไปถ้ามองเห็นดวงอาทิตย์เป็นวงแหวน อ่าถ้ามองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่งหรือเป็นเสี้ยว ถ้ามองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยอ่านักเรียนดูนะคะสังเกตดูภาพแต่ละภาพจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่าสุริยุปราคาวงแหวน อ่าภาพที่สองเป็นสุริยุปราคาบางส่วน อ่าภาพที่สามเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปมาดูจันทรุปราคานะคะคืออะไรคือปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกันนะคะโดยมีโลกอยู่ตรงกลางทำให้โลกบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องไปยังดวงจันทร์นะคะ อ่านักเรียนดูถ้ามองเห็นดวงจันทร์เว้าแหว่งหรือเป็นเสี้ยวถ้ามองไม่เห็นดวงจันทร์เลยนะคะภาพแรกก็จะเป็นจันทรุปราคาบางส่วนภาพที่สองก็จะเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงนั่นเองนะคะ อ่าเรามาสรุปความรู้กันเลยการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรรอบโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆเช่นน้ำขึ้นน้ำลงคือการเพิ่มขึ้นและลดลงของระดับ น้ำบนพื้นผิวโลกเกิดจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์และแรงเหวี่ยงที่ เกิดจากการหมุนของโลกในหนึ่งวันนะคะจะมีน้ำขึ้นและน้ำลงสองครั้งนะคะต่อไป ข้างขึ้นข้างแรมคือการมองเห็นดวงจันทร์ในเดือนหนึ่งมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปทุกคืน บางคืนเห็นเต็มดวงบางคืนเห็นไม่เต็มดวงนะคะเนื่องจากดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันนะคะอ่าเรามาดูสุริยุปราคาเกิดจากดวงจันทร์เคลื่อนที่มาบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกจันทรุปราคาเกิดจากโลกเคลื่อนที่มาบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องไปยังดวงจันทร์นั่นเองนะคะ อ่า การมอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะคะ มีอยู่สองข้อเหมือนเดิมก็คือ ข้อที่หนึ่ง น้ำขึ้นน้ำลงคืออะไร อ่า น้ำขึ้นน้ำลงก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คืออะไรนะคะ หาคำตอบมาเติมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สอง ปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกัน โดยดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ทำให้ดวงจันทร์บดบังแสง จากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก เรียกว่า ปรากฏการณ์อะไร ให้เรียนหาคำตอบมาเติมให้ถูกต้องนะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ